ครับก็สวัสดีลูกเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่ 11.4 ประโยชน์ของเซลล์เคมีไฟฟ้านะครับ ซึ่งในส่วนของหัวข้อที่ 11.4 นะครับประโยชน์ของเซลล์เคมีไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราเคยคุยไปแล้วในหัวข้อ แบตเตอรี่นะครับ การกัดกร่อนของโลหะและการป้องกันแล้วก็การชุบโลหะนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาคุยกันในหัวข้อนะครับ 11.4.4 การแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับหรือ electrolysis นั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อที่ 11.4.4 นะครับถ้าเรานะครับแบ่งเป็นหัวข้อย่อยก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อย่อยนะครับโดยหัวข้อย่อยแรกนะครับก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับการแยกสลายโซเดียมคลอไรด์นะครับโซเดียมคลอไรด์ตัวนี้ก็จะเป็นของจะเป็นหลอมเหลวนะฮะเป็นโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวนะครับด้วยไฟฟ้านะครับหัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นการแยกสารละลายนะครับคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็หัวข้อย่อยที่3นะครับก็จะเป็นการทำโลหะให้บริสุทธิ์โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติกนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราไปดูหัวข้อย่อยแรกกันเลยนะครับผม หัวข้อย่อยแรกก็คือ การแยกสลายโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวด้วยไฟฟ้า หมายความว่ายังไง หมายความว่าโซเดียมคลอไรด์เนี่ยนะครับหรือ NaCl เนี่ยมันเป็นของแข็งใช่ไหมครับก็ใช้ความร้อนนะครับให้เข้าไปจนของแข็งเนี่ยกลายเป็นของเหลวนะครับอันนั้นสิ่งที่เรานะครับ พึงสังเกตได้ว่านะครับในการแยกโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวเนี่ยจะไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะไม่ใช่สารละลายอันนั้นเราต้องจับประเด็นให้ได้ว่าไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้องนะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับในกรณีที่เป็นขั้วแอโนดและขั้วแคโทดนะครับอย่างที่บอกไปว่าขั้วแอโนดเนี่ยก็คือเกิดการให้อิเล็กตรอนนะครับการที่จะให้อิเล็กตรอนได้ดังนั้นไอออนทั้ง2ตัวเนี่ยจะต้องนะครับมีไอออนลบอยู่ในตัวอันนั้นตัวที่จะให้อิเล็กตรอนถ้าเราพูดถึงตัวที่มีไอออนลบอยู่ในตัวก็คือตัวคลอไรด์ไอออนนั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะครับในขั้วแอโนดนะครับซึ่งพอคลอไรด์ไอออนนะครับให้อิเล็กตรอนไปแล้วนะครับจะเกิดเป็นแก๊สคลอรีนที่ขั้วแอโนดนะครับผม เกิดเป็นแก๊สคลอรีนที่ขั้วแอโนดนะครับทีนี้ในส่วนของขั้วแคโทดล่ะ ขั้วแคโทดเนี่ยนะครับเนื่องจากขั้วแคโทดเนี่ยนะครับมันมีอิเล็กตรอนวิ่งมารวมตัวกันอยู่ดังนั้นอะไรล่ะที่ชอบอิเล็กตรอนตัวที่ชอบอิเล็กตรอนนะครับชอบรับอิเล็กตรอนก็คือตัวที่มีประจุเป็นไอออนบวกนั่นเองก็คือโซเดียมไอออนนะครับซึ่งโซเดียมไอออนเนี่ยก็เป็นไอออนบวกนะครับดังนั้นโซเดียมไอออนเนี่ยก็จะชอบที่จะรับอิเล็กตรอนดังนั้นจะวิ่งมาที่ขั้ว แคโทดนะครับแล้วก็เกิดเป็นโลหะโซเดียมเคลือบผิวอยู่บริเวณที่ขั้วไฟฟ้านั่นเองดังนั้นฝั่งขั้วแอโนดเราก็จะได้แก๊สคลอรีนออกมานะครับฝั่งขั้วแคโทดเราก็จะได้โลหะโซเดียมออกมาอันนี้คือกระบวนการแยกนะครับ แยกสลายนะครับโซเดียมคลอไรด์ซึ่งอยู่ในสถานะที่เป็น หลอมเหลวนะครับผม ทีนี้นะครับโลหะโซเดียมและแก๊สคลอรีนเนี่ยนะครับมันมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาค่อนข้างมากนะครับอันนั้นเวลาเราเตรียมเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเตรียมได้จากการถลุงแร่โดยทั่วไปอันนั้นเขาจึงประยุกต์ใช้ในกระบวนการแยกสลายนะครับด้วยไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในการแยกสลายโซเดียมคลอไรด์สถานะของหลอมเหลวนะครับเข้ามานะครับผม ทีนี้เราไปดูในปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกัน ครับสำหรับในส่วนของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับที่ขั้วแอโนดนะฮะขั้วแอโนด นี่ขั้วแอโนดนะครับผม ขั้วแอโนดอย่างที่บอกไปก็คือมันเกิดการให้อิเล็กตรอนใช่ไหมครับอันนั้นไอออนที่มีอิเล็กตรอนที่จะให้ก็คือคลอไรด์ไอออนนะฮะ คลอไรด์ไอออนก็จะเกิดการให้อิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับแล้วเกิดเป็นแก๊สคลอรีนนะครับตัวนี้เกิดเป็นแก๊สคลอรีนที่ขั้วแอโนดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือที่ขั้วแคโทดขั้วแคโทดเนี่ยเนื่องจากมีอิเล็กตรอนวิ่งมารวมกันใช่ไหมครับดังนั้นไอออนที่จะวิ่งเข้ามารับอิเล็กตรอนก็เป็นไอออนที่ชอบอิเล็กตรอนก็คือไอออนบวกกันเองนะครับดังนั้นโซเดียมไอออนนะครับ ซึ่งอยู่ในสถานะหลอมเหลวนะครับเป็นของเหลวเนี่ยนะครับก็จะเข้ามารับอิเล็กตรอนนะครับได้เป็นโซเดียมไอออนที่เป็นของแข็งนะครับสรุปก็คือที่ขั้วแอโนดก็จะเกิดแก๊สคลอรีนเกิดขึ้นแยกตัวออกมานะครับส่วนขั้วแคโทดนะครับก็จะได้โลหะโซเดียมนะครับเกาะที่ขั้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้วแอโนดและขั้วแคโทดนะครับถ้าเราเขียนสรุปนะฮะเขียนสรุปในส่วนของปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ เราก็เขียนนะครับฝั่งซ้ายนะครับเขียนฝั่งซ้ายนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเป็นโซเดียมไอออนนะครับทำปฏิกิริยากับคลอไรด์ไอออนนะครับอย่างละ2โมลนะครับได้เป็นสารที่เกิดในฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือมี โซเดียมนะครับที่มีสถานะเป็นของแข็งเกิดที่ขั้วแคโทดนะครับแล้วก็แก๊สคลอรีนนะครับที่มีสถานะเป็นแก๊สเกิดที่ขั้ว แอโนดนั่นเองนะครับผมทีนี้ถ้าเราดูเซลล์นะครับ ในส่วนของ E เซลล์นะครับของปฏิกิริยานี้นะครับเราจะพบว่า E แคโทดนะครับแคโทดก็คือของ โซเดียมนะครับอยู่ที่ลบนะครับ 2.71 โวลต์นะครับส่วนขั้ว แอโนดนะครับแอโนดก็คือของคลอรีนนะครับอยู่ที่ 1.36 โวลต์นะครับอันนั้นนะครับเรา ลบนะครับลบด้วยอีกก็ใช้ว่าติดลบมากขึ้นนะครับดังนั้นค่า E cell จะเป็นลบนะครับซึ่งแสดงเห็นว่าปฏิกิริยานี้มันเกิดขึ้นเองไม่ได้เราต้องใช้แบตเตอรี่หรือกระแสไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปช่วยนะครับเพื่อให้เกิดปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นอันนี้ก็คือ ปฏิกิริยาโดยรวมนะครับที่เกิดขึ้นในการแยกสลายโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลว เดี๋ยวเรามาดูนะครับการแยก สลายนะครับสารนะครับโดยเป็น โซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวนะครับ อันที่เราบอกไปว่าโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวเนี่ยนะครับผม จะไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้องนะครับดังนั้นเวลานะครับเราต่อเข้าไปนะครับที่ขั้วลบเนี่ยจะเป็นแอโนดนะครับส่วนขั้วบวก ก็จะเป็นแคโทดนะครับผม ผิดอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการแยก สลายนะครับโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวนะครับซึ่งในส่วนของโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลวเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปก็คืออันดับแรกเลยนะครับก็คือขั้วบวกนะครับจะเป็นแอโนดนะครับส่วนขั้วลบก็จะเป็นแคโทดตามหลักเซลล์อิเล็กโทรไลติกนั่นเองนะครับผมโอเค พอเราต่อเข้าไปปั๊บนะครับยื่นขั้วไปปั๊บนะครับอันดับแรกเลยนะครับฝั่งนี้นะครับไปเกิดการให้อิเล็กตรอนใช่ไหมครับให้อิเล็กตรอนขึ้นไปตรงนี้นะครับ ให้อิเล็กตรอนเนี่ยการที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือไอออนที่มีอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับก็คือไอออนลบตัวนี้นะฮะจะวิ่งเข้ามาบริเวณนี้นะครับวิ่งเข้ามาบริเวณนี้นะครับก็คือคลอไรด์ไอออนนะครับ คลอไรด์ไอออนเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปให้อิเล็กตรอนนะครับกลายเป็นนะครับ ถ้าปฏิกิริยาเกิดขึ้นก็จะเป็น2คลอไรด์ไอออนนะครับ ได้เป็นแก๊สคลอรีนนะครับบวกกับ2อิเล็กตรอนอย่างที่เขียนไปในรอบแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่จะวิ่งเข้ามารับอิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนก็จะวิ่งกลับมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้อิเล็กตรอนก็จะออกกันอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับตัวที่ชอบอิเล็กตรอนก็คือไอออนบวกนะครับไอออนบวกตัวนี้นะฮะ ก็จะวิ่งมารับอิเล็กตรอนนะครับอันนั้นโซเดียมนะครับ โซเดียมไอออนนะครับ ก็จะวิ่งมารับอิเล็กตรอน นะครับผม กลายเป็น โซเดียมที่อยู่ในสถานะ ของแข็งนะครับอันนั้นถ้าเราสังเกตนะครับฝั่งนี้ก็จะเกิดเป็นโลหะโซเดียมเกาะติดอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นโลหะโซเดียมก็คือตัวนี้นะครับฝั่งที่ขั้วแคโทดนะครับในส่วนของฝั่งที่ขั้วแอโนดนะครับที่ขั้วแอโนดเนี่ยก็จะเกิดแก๊สเกิดขึ้นนะครับมีแก๊สเกิดขึ้นรอบๆบริเวณนี้นะครับ แก๊สตัวนี้ก็คือแก๊สคลอรีนนะครับ โอเคถ้าเราเขียนเป็นปฏิกิริยารวมนะครับปฏิกิริยารวมก็จะได้เป็น นะครับ แก๊สคลอรีน คลอไรด์ไอออนนะครับขออภัยด้วย โซเดียมไอออน ได้เป็นคลอไรด์ บวกด้วย โซเดียม นะครับส่วนอิเล็กตรอนนี้ก็ตัดออกไปนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้อันนี้คือในส่วนของนะครับการแยก สารหลอมเหลวนะครับก็จะออกมาลักษณะนี้โดยหลักการนะครับผม ครับสำหรับหัวข้อย่อยที่2นะครับเราก็จะมาคุยกันในเกี่ยวกับการแยกสารละลายด้วย กระแสไฟฟ้านะครับโดยสารที่เราแยกก็คือ copper sulfate นะครับเป็นข้อที่เราควรจะพิจารณาว่าถ้าเราแยกสารละลายเนี่ยนะครับคำว่าสารละลายก็คือมีน้ำเข้ามาเป็นตัวทำละลายดังนั้นน้ำจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการให้และรับอิเล็กตรอนนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องพิจารณาแต่ถ้าเป็นสารหลอมเหลวเนี่ยไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้องเราก็พิจารณาแค่ไอออนบวกกับไอออนลบนะครับโอเคนะครับผมทีนี้เราไปดูเลยนะครับ ในส่วนของการแยกสารละลาย copper sulfate เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยก็คือที่ขั้วแอโนดนะครับขั้วแอโนดเนี่ยนะครับเป็นขั้วที่อย่างที่บอกไปก็คือเป็นขั้วที่ให้อิเล็กตรอนใช่ไหมครับผมในการให้อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับการพิจารณาก็คือเราต้องไปดูว่าไอออนไหนหรือสารไหนนะครับเข้า มามีปัจจัยในการให้อิเล็กตรอนนะครับซึ่ง สังเกตได้จากอะไรเราต้องสังเกตจากการ ที่เขามีค่า E cell น้อยที่สุดนะครับดังนั้นเราจะต้องไปดู ในส่วนของไอออนนะครับความสามารถในการรับอิเล็กตรอนว่าอันไหนน้อยสุดนะครับซึ่งในสารเนี้ยนะครับ copper sulfate เนี่ยจะมีปัจจัยที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการให้อิเล็กตรอนก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับมีซัลเฟตไอออนแล้วก็น้ำนะครับซึ่งเราไปดูค่า E cell แล้วเราจะพบว่าน้ำเนี่ยนะครับมีค่า E cell นะครับที่น้อยกว่าซัลเฟตไอออนนะครับ ก็คืออยู่ที่ บวก 1.23 นะครับก็คือแก๊สออกซิเจนนะครับกับไฮโดรเจนรับอิเล็กตรอนกลายเป็นน้ำนะครับก็คือต้องดูปฏิกิริยากลับกันนะครับซึ่งจะเกิด กลายเป็นนะครับแก๊สออกซิเจนที่ขั้วแอโนดนั่นเองนะครับดังนั้นสรุปได้ก็คือเราจะได้ แก๊สออกซิเจนที่ขั้วแอโนดนะครับส่วนในขั้วแคโทดนะครับอย่างที่บอกไปก็คือขั้วแคโทดมีการ รับอิเล็กตรอนนะครับดังนั้นเราต้องพิจารณาก็คือไปพิจารณาตัวสารที่มาเกี่ยวข้องที่มีค่า E cell มากที่สุดนะครับ3ตัวมีอะไรบ้างมี 1 มี copper นะครับ2มีซัลเฟต3มี น้ำนะครับเมื่อเราพิจารณาแล้วเราจะพบว่า copper นะครับมีค่า E cell มากสุดนะครับอยู่ที่บวก 0.34 โวลต์นะครับดังนั้น copper ก็จะวิ่งมารับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นโลหะนะครับกลายเป็นโลหะทองแดงนะครับเกิดที่ขั้วแคโทดนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับค่า EMF นะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ลบ 0.89 โวลต์นะครับซึ่งก็คือไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้แต่เราต้องใช้ พลังงานเข้าช่วยนะครับก็คือพวกแบตเตอรี่หรือกระแสตรงต่างๆเข้าไปช่วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูปฏิกิริยากัน ในส่วนของแอโนดเนี่ยนะครับเราจะพิจารณาไอออนอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับในการรับอิเล็กตรอนก็คือซัลเฟตไอออนนะฮะเวลาดูเราดูที่ตัวนี้แต่เวลาเราดูเป็นในการรับอิเล็กตรอนเราต้องย้อนกลับนะครับดูซัลเฟตนะครับกับน้ำนะครับทีนี้ในซัลเฟตกับน้ำเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยนะครับเราต้องดูย้อนกลับเขานะครับแล้วก็ดูก็คือมันจะเป็น ซัลเฟตนะครับพวกนะครับ แล้วก็มีแก๊สออกซิเจนมีโปรตอนนะครับพวกนี้เกิดการ รับอิเล็กตรอนนะครับเราก็ไปพิจารณาค่า E cell นะครับค่า E cell ก็คือของน้ำเนี่ยนะครับ ก็คือแก๊สออกซิเจนนะครับแล้วก็ โปรตอนรับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับอยู่ที่ค่า E cell อยู่ที่ บวก 1.23 นะครับ 1.23 ดังนั้นตัวนี้จะเกิดปฏิกิริยานะครับที่ขั้วแอโนดนะฮะเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดนะครับผม ทีนี้ในส่วนของขั้วแคโทดนะครับเราพิจารณาอยู่ที่นะครับ มี copper นะครับมีซัลเฟตไอออนนะครับที่อยู่ในสารละลายแล้วก็มี น้ำนะครับ อันนั้น ในการรับอิเล็กตรอนแล้วก็ดูค่า E cell มากสุดนะครับแล้วก็ไปดูนะครับค่า E cell มากสุดอยู่ที่ของ copper นะครับก็จะเป็น E cell อยู่ที่บวก 0.34 นะครับตัวนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยานะครับเกิดขึ้นอันนั้นเราก็จะได้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ทั้งขั้วแอโนดและแคโทดนะครับผม ถ้าเราเอาทั้ง2ปฏิกิริยามาเขียนสมการกันนะครับ มันก็จะได้เป็นสมการรีดอกซ์ใช่ไหมครับ สมการรีดอกซ์ก็จะได้เป็นนะครับ copper 2บวก นะครับ บวกด้วย เขียนเป็นปฏิกิริยา ให้อิเล็กตรอนก่อนนะครับ โอเคนะครับ บวกด้วย H2O กลายเป็น CuS ด้วย โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของ อิเล็กตรอนนะฮะ ก็จะได้ สมการนี้เกิดขึ้นนะครับ ได้สมการนี้เกิดขึ้นคือสมการรีดอกซ์นะครับ copper 2 ion นะครับทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ได้เป็น copper แล้วก็มีแก๊ส ออกซิเจนนะครับ แล้วก็มีโปรตอนนะครับ อันนี้คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับ ในการแยกสลายสารละลาย copper ซัลเฟตนะครับ ด้วยไฟฟ้าทีนี้เราไปดูค่า E cell กัน E0 cell ก็จะมี E cathode cathode ก็คือตัว copper นะฮะ ตัว copper ก็คือบวกนะครับ 0.34 โวลต์นะครับ ลบด้วยนะครับ ลบด้วย ของ anode ก็คือของน้ำนั่นเองนะครับ ลบด้วย 1.23 โวลต์นะครับ ลบออกมาก็จะอยู่ที่ลบ 0.89 โวลต์นั่นเอง นะครับผม ดังนั้นค่า E cell ก็จะติดลบนะครับ ก็คือต้องใช้พวกกระแสตรงหรือกระแสไฟฟ้าเข้าไปช่วยในการเกิดปฏิกิริยานั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของการเกิดปฏิกิริยานะครับผม ครับ ในส่วนของการแยกสารละลายนะครับ copper sulfate ด้วยไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือมีน้ำนะครับ มีโมเลกุลของน้ำนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนั้นอันดับแรกเลยก็คือการให้อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ อิเล็กตรอนที่จะวิ่งขึ้นไปนะฮะ ต้องมีค่า E cell น้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น E cell นะครับ น้อยนะครับผม ส่วนค่าฝั่งนี้นะครับค่าฝั่งนี้ก็จะเป็น E cell มากนะครับ E cell มาก อันนี้คือหลักการนะครับดังนั้นเวลาเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมาพิจารณานะฮะพิจารณานะครับอันดับแรกเลยคือพิจารณาค่า E cell ของ ตัวที่จะให้อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งมีปัจจัยอยู่ 2 ตัวก็คือ ตัวซัลเฟตนะครับ ตัวซัลเฟตไอออนนะครับผมซึ่งมีเป็นไอออนลบนะครับ โอเคกับน้ำนะครับพอเราพิจารณาแล้วนะครับไอตัวซัลเฟตไอออนเนี่ยนะครับจะมีค่า E cell อยู่ที่บวก ออกไหมครับ ตัวนี้นะฮะ ค่า E cell ที่บวก 2.01 โวลต์นะครับ เขียนฝั่งนี้ดีกว่า ตัวนี้นะฮะมีค่า E cell อยู่ที่บวก 2.01 โวลต์นะครับส่วนน้ำนะครับจะมีค่า E cell อยู่ที่บวกนะครับ 1.23 โวลต์นะครับอันนั้นตัวที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับตัวที่จะให้อิเล็กตรอนก็คือน้ำนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้นะครับคือน้ำอันนั้นปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นกลายเป็นนะครับ H2O นะครับสถานะของเหลวนะครับเกิดการให้อิเล็กตรอน ได้แก๊สออกซิเจนเกิดขึ้น แล้วก็มีโปรตอนนะครับ อิเล็กตรอนนะครับแบบนี้นะครับอันนั้นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้น้ำให้อิเล็กตรอนปั๊บจะมีแก๊สเกิดขึ้นนะครับแก๊สออกซิเจนล้อมรอบบริเวณนี้นะฮะ แก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นนะครับก็คือตัวนี้นี่เองนะครับพอให้อิเล็กตรอนเสร็จปุ๊บนะครับในส่วนของโมเลกุลของอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ อนุภาคของอิเล็กตรอนก็จะวิ่งมานะครับมาออกันตรงนี้นะครับ มาออตรงนี้นะครับพอมาออกันเสร็จปุ๊บนะครับความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเราก็พิจารณาได้ทั้งหมดนะครับจากทั้งหมด3ตัวเลยนะครับมีทั้งน้ำนะครับมีทั้ง copper แล้วก็มีทั้งซัลเฟตด้วยนะครับ ไปดูทีละตัวนะครับมาดู copper ก่อนนะครับ copper ค่า E cell อยู่ที่บวก 0.34 โวลต์นะครับ ต่อไปครับของน้ำนะครับน้ำอยู่ที่นะครับบวก 0.20 โวลต์นะครับ ขออภัยนะครับ ซัลเฟตนะครับซัลเฟตอยู่ที่บวก 0.20 โวลต์นะครับแล้วก็มาดูของ น้ำนะครับน้ำอยู่ที่ลบ 0.83 โวลต์นะครับโอเค พอเราพิจารณาแบบนี้นะครับเราจะพบว่าค่า E cell ที่มีค่า E cell มากนะครับมากเนี่ยนะครับ ที่จะเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นในการรับอิเล็กตรอนก็คือค่า E cell ของ ทองแดงนะครับอันนั้นทองแดงก็จะเกิดการรับอิเล็กตรอนนะครับ copper 2 ion เนี่ยนะครับ บวกอิเล็กตรอนนะครับ2ตัวนะครับกลายเป็น กลายเป็น copper นะครับ อันนี้ aqueous นะครับ โอเค ก็จะออกมาแบบนี้นะฮะ ออกมาแบบนี้ถ้าเราเขียนปฏิกิริยารวมนะครับ ก็จะได้เป็น ซ้ายอยู่ซ้ายนะฮะ copper นะครับ สถานะ aqueous บวก2อิเล็กตรอนนะครับ บวกด้วย H2O กลายเป็น โอเคนะครับ อิเล็กตรอนก็จะหายไปนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ การแยกสารละลาย copper sulfate ด้วยไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือการทำโลหะให้บริสุทธิ์โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติกนะครับผม ทีนี้หลักการก็คืออันดับแรกเลยนะครับ อันจะมีแบตเตอรี่ใช่ไหมครับแบตเตอรี่ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมครับขั้วบวกก็จะเป็นแอโนดขั้วลบก็จะเป็นแคโทดตามหลักการของเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะครับ โลหะที่ไม่บริสุทธิ์นะครับโลหะที่ไม่บริสุทธิ์ที่เราต้องการเอามาทำให้บริสุทธิ์เนี่ยนะครับเราจะต่อเข้ากับ ขั้วบวกนะครับขั้วบวกนะครับซึ่งโลหะที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยก็จะมีโลหะหลายชนิดนะครับปะปนกันไปนะครับหลายตัวนะครับซึ่งตัวที่ ต้องการทำให้เป็นโลหะบริสุทธิ์เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับมันจะสามารถมีค่า E cell ในระดับพอดีกับค่าศักย์ไฟฟ้าที่ให้เข้าไปหรือ EMF ที่ให้เข้าไปนะครับส่วนตัวโลหะที่มีค่า E cell มากกว่าเนี่ยนะครับเนื่องจากกระแสไฟฟ้าที่ให้เข้าไปเนี่ยไม่ถึงในการสลายตัวเป็นไอออนมันก็จะยังเป็นตะกอนอยู่นะฮะตกเป็นของเหลวนะครับแยกตัวออกมาตกเป็นตะกอนนะครับในสารละลายนะครับแล้วก็ส่วนโลหะนะครับที่มีค่า E cell น้อยกว่าโลหะที่เราต้องการทำให้บริสุทธิ์เนี่ยนะครับพวกนี้จะแตกตัวเป็นไอออนในสารละลายแต่จะไม่สามารถเข้าไปรับอิเล็กตรอนได้เพราะว่าตัวที่มีค่าความสามารถในการรับอิเล็กตรอนมากกว่าก็คือตัวที่เราให้ค่า E cell เขาให้โลหะตัวที่จะแยกบริสุทธิ์นะครับมีค่า E cell มากกว่าตรงนั้นนะครับ ในส่วนของขั้วลบนะครับขั้วลบก็จะเป็นลักษณะก็คือ พวกนี้เป็นขั้ว แคโทดก็คือรับอิเล็กตรอนนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นไอออนที่เอาไว้รองรับนะครับไอออนบวกที่เป็น โลหะที่เราต้องการนะครับเข้ามาวิ่งจับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะที่บริสุทธิ์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วก็ ตัวอย่างการทำโลหะให้บริสุทธิ์กันตัวส่วนของตัวอย่างนะครับในการทำโลหะทองแดงให้บริสุทธิ์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ โลหะที่บริสุทธิ์นะครับเราต่อเข้ากับขั้วลบนะครับขั้วลบนะครับ สังเกตสีดำนะฮะสีดำจะเป็นขั้วลบอันนี้เป็นแคโทดนะครับ ในส่วนของสีแดงนี่จะเป็นขั้วบวกนะครับซึ่งต่อเข้ากับโลหะที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับเป็นแอโนด นะครับ ส่วนแคโทดก็คือโลหะที่บริสุทธิ์นะครับโอเคอันนี้คือหลักการนะครับผม ทีนี้ในส่วนของโลหะที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เช่นในตัวอย่างเนี้ยนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะมีพวก สังกะสีนะครับ มีเหล็กนะครับ มี Ag นะครับมี Au นะครับ แล้วก็มีทองแดงนะครับ Cu นะครับผสมกันอยู่ในโลหะพวกนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งค่า E cell นะครับค่า E cell ของในโลหะทั้งทุกตัวเนี่ยนะครับมันจะมีค่า E cell ที่ความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเดี๋ยวจะใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นสังกะสีนะครับก็จะอยู่ที่นะครับลบ 0.76 นะครับ เหล็กก็อยู่ที่ลบ 0.44 นะครับส่วนทองแดงก็จะอยู่ที่ บวก 0.34 นะครับ Ag ก็จะบวกมากขึ้นนะครับนี่ก็จะบวกมากขึ้นไปนะครับทีนี้พอเวลาเราให้กระแสไฟฟ้าเข้ามานะครับให้กระแสไฟฟ้าเข้ามา ให้กระแสไฟฟ้ามากระแสไฟฟ้านะครับที่ให้เข้ามาก็จะอยู่ นะครับให้สมดุลกับตัวนี้นะฮะสมดุลกับทองแดงนะครับสมดุลกับทองแดงดังนั้นในนี้นะครับในนี้ก็จะมีอันดับแรกก็จะพวกที่ค่า E cell นะครับ ติดลบเยอะๆนะครับสังกะสีก็จะเกิดการให้อิเล็กตรอนกลายเป็นสังกะสี2บวก Fe ก็จะเป็น Fe 2บวกในนี้นะครับ ก็ปะปนกันไปอยู่ในสารละลายนี้นะครับผมทีนี้พวกนี้นะครับ รวมไปถึงอะไรรวมไปถึงตัวที่เรากำลังแยกด้วยนะฮะตัวแยกที่เรากำลังแยกก็คือตัว Cu ด้วยนะครับ Cu 2บวกนะครับ ก็จะอยู่ปนปะปนอยู่ในนี้นะครับแต่ตัวที่มากนะครับ ตัวที่มากกว่าเนี่ยเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าไม่ถึงนะครับมันก็จะ ตกเป็นตะกอนนะครับก็คือ AU และ Ag นะครับยังเป็นของแข็งนะครับเป็นสารเป็นของแข็งเป็นตะกอนอยู่บริเวณพื้นนะครับเพราะศักย์ไฟฟ้าที่เราให้ไปนะครับไม่ได้ถึงเขานะครับให้ถึงแค่ของ copper นะครับอันนั้นพวกนี้นะครับที่มีค่า E cell มากกว่าทองแดงเนี่ยก็จะตกตะกอนนะครับกลายเป็นตะกอนนะครับผมส่วนค่า E cell น้อยกว่าทองแดงก็อยู่ในสารละลายนะครับเป็นไอออนนะครับ นี้พออิเล็กตรอนวิ่งมานะครับบริเวณนี้นะครับตัวที่มีค่า E cell นะครับที่มากที่สุดในการรับอิเล็กตรอนก็คือทองแดงนะครับอันทองแดงก็จะวิ่งมาจับฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเกิดทองแดงเคลือบบริเวณนี้นะครับส่วนสังกะสีและเหล็กนั้นก็จะ เป็นไอออนลอยอยู่ในสารละลาย copper sulfate ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือหลักการในการแยกนะครับแยก การทำโลหะให้บริสุทธิ์นะครับ คือหลักการการทำโลหะให้บริสุทธิ์นะครับโดยใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติกนะครับเป็นหลักการคร่าวๆนะครับผมโอเค นะครับ ก็หวังว่าลูกเรียนนะครับคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ หัวข้อ ที่ 11.4.4 การแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับหรือ electrolysis นั่นเองนะครับก็จบสำหรับหัวข้อที่ 11.4 ประโยชน์ของเซลล์เคมีไฟฟ้านะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับผม